แม่หนูชื่ออะไร แม่หนูชื่ออะไร เรียกพ่อก่อน
ว่า
300กว่าชีวิตทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง บอกคิดว่าสิมีมือนี้พี่น้องครับ อันที่จริงแล้วโดยพื้นฐานหมอลำของเฮาพ่อแม่พาเฮ็ดมาเนี่ยก็คือครอบครัวบอกคิดว่ามือหนึ่งจะต้องมีคนมาใส่ชีวิตน้ำรวม300ชีวิต แล้วก็ขอฝากชีวิตน้อยๆอีก2ชีวิตนะฮะเป็นดาว2ดวงให้ประดับเวทีหมอลำใจกันลอยใส่ FC น้องเพชรน้องพลอยยกมือสูงๆแน่ พี่น้องเลี้ยงซอยกันเด้อเลี้ยงซอยกันแน่ เลี้ยงซอยกันนะครับสองชีวิตได้น้อยนะครับก็ติดตามเส้นทางของลูกทั้งสองหรือว่าศิลปินทุกคนบนเวทีหมอลำใจกันลอยบ่แม่นมีแค่น้องเพชรน้องพลอยเด้
จ้า
หลายคนถามมาว่าปีนี้มีพระเอกไหมนางเอกไหมบวสัน
หลายบักคักเลยค่ะปีนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงดาวรุ่งนะครับขอฝากศิลปินพระเอกใหม่และก็นางเอกใหม่นางเอกน้อยเต้ยผ้าพี่น้องพัทยาฟอนจ้า น้องแพรว่าหมอลำใจเกินร้อยครับสาวน้อยจากจังหวัดมหาสารคามครับผลงานกอลัมน์ชุดแรกกินเข่าบายน้ำตา ในอัลบั้มเก้าปีหมอลำใจเกินร้อย
น้องแพรว่าสวัสดีจ้า ลมคารมคำอ่อน บอกให้มีความหวัง ทำท่าที่เคียงข้างสนิทกับลงหวานอารมณ์ดวงใจทุกครั้งที่เข้ามาก็หวังเพียงแต่ได้พอหมดความหวานน้ำตาลยังกายจากวันจนลงใจต้องมากลายเป็นโฟง ผสมเที่ยวโทรไปเว้าผสมเที่ยวโทรไปเว้าไปคุยไปเรื่องไปแกนมาเป็นมาเส้นสองสามกันทางอายต้องบ่เห็นอย่างแต่ว่าเที่ยวเล่นมาเป็นคือข้ามสะสือปล่อยน้ำตามาไหลมาเสมอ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 จนเปื่อนแม่นบ่น